สวัสดีค่ะเพื่อนๆซีทั่วไทยทั่วโลกนะคะวันนี้ช่องตะวันหันษาเราพาทุกคนทุกท่านมาอยู่ที่ สถานี บขส.สุรินทร์นะคะอัปเดต การเข้าออกช่วง สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึง สิบ สองนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะเก็บบรรยากาศในบขส.ให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะช่วงนี้ก็รถมุกดาหารระยองกำลังเข้ามานะคะสองคันนะคะ นะคะ มีมุกดาหารระยองและก็อีกคันที่เข้ามาก่อนก็ระยองมุกดาหารนะคะเพื่อน ก็เข้ามาจอดเทียบ ในบขส.สุรินทร์นะคะ ช่วง สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะทุกคน วันนี้ก็วันที่ห้าพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศในบขส.สุรินทร์กันเลยนะคะ ไปค่ะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศในบขส.ช่วงก่อนเที่ยงนะคะ ในวันที่ห้าพฤษภานะคะ วันนี้วันอาทิตย์ อืม บรรยากาศในบขส.ก็ ก็คึกคักเป็นบางช่วงช่วงๆนะคะทุกคนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรถขอนแก่น ขอนแก่นจะออกช่วงเที่ยงนะคะ ระยองมุกดาหารออกไปแล้วนะคะทุกคน ไประยองนะคะคันนี้ไประยอง ไปแล้วนะคะออกจากบขส.แล้ว นี่ฝั่งขาออกนะคะ นี่ก็จะเป็นรถตู้สุรินทร์ศรีสะเกษนะคะ นั่นก็จะเป็นนครราชสีมา ที่จอดอยู่นะคะ ขอนแก่นออกเที่ยงตรงนะคะเพื่อนๆเนี่ยขอนแก่นเข้ามา แล้วก็ออกจะรอออกเที่ยงตรงนะคะ ขอนแก่นเพิ่งเข้านะคะ เมื่อสักครู่รถขอนแก่นเพิ่งเข้ามานะคะที่ ขอนแก่นสารคามบุรีรัมย์สุรินทร์นะคะเพิ่งจะเข้ามา เทียบนะคะ ใช้มุมรถตู้ฝั่งนี้ จุดพักรอผู้โดยสารเยอะนะคะ คงเดี๋ยวคงนครชัยแอร์คงเข้านะคะทุกคน เรามารออยู่ที่จุดรถขาเข้านะคะทุกคนฝั่งนี้นะคะ วันนี้บรรยากาศที่สุรินทร์อากาศ ค่อนข้างเย็นนะคะเพื่อนไม่แดดร้อนนะคะเมฆครึ้มนะคะเหมือนฝนจะตกนะคะแต่ดูว่าตอนเย็นฝนจะตกไหมนะคะ เราค่อยมาดูกัน ถ้าฝนตกยังไงแอดมินจะอัปเดตสถานการณ์ให้ชมนะคะ ก็ตอนนี้เราก็อยู่ในบขส.สุรินทร์ช่วง ก่อนเที่ยงก็ครึ้มๆนะคะเพื่อนซีนะคะดูท้องฟ้านะคะท้องฟ้าก็จะครึ้มนะ เออบรรยากาศ แดดร่มลมตกเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเรารอรถเข้าฝั่งนี้นะคะจะ ไม่ไปเก็บฝั่งออกนะว่าเมื่อสักครู่เราก็เก็บ รถเหลืองนะคะ ฝั่งนั้นแล้วนะเดี๋ยวรอฝั่งนี้นะรอฝั่งรถเข้าฝั่งนี้ก่อนนะคะ สุรินทร์นะคะเพิ่งเข้ามานะคะ ร้อยเอ็ดนี้จะผ่านจอมพระนะเมืองสวงสุวรรณภูมินะคะเส้นนี้นะคะ ร้อยเอ็ดเข้าก็จะมาจอดฝั่งนี้นะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นรถภูเก็ตโคราชอุบลนะคะชินเกียรตินะแปดสามสองนะเบอร์แปดสามสองขีดแปดสอง เข้าบขส.สุรินทร์ ชินเกียรติมาจอดฝั่งนี้นะคะ นี่ก็จุดพบผู้โดยสารนะคะทุกคน แน่นเลยนะคะ ก็ขึ้นรถชินเกียรติโคราชหรือเปล่า ไปฝั่งโน้นนะคะ ขอนแก่นบุรีรัมย์สุรินทร์นะคะปหนึ่ง สองแปดหนึ่งขีดสิบนะคะกำลังออกจากบขส.สุรินทร์นะคะ ขอนแก่นออกแล้วนะคะ รอบเที่ยงนะคะทุกคน ขอนแก่นรอบเที่ยงนะคะ นี่มุกดาหารระยองนะคะ ออกเที่ยงนะคะ จากสุรินทร์นะคะ คันนี้ไป ไประยองนะทุกคน ไประยอง สุรินทร์ศรีสะเกษนะคะ รถตู้สุรินทร์ศรีสะเกษกำลังจะออกจากบขสนะ แล้วนะ รอบเที่ยงนะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศรอบเที่ยง รอบเที่ยงแล้วก็ สุรินทร์จอมพระท่าตูมรัตนบุรีนะคะรอบเที่ยงนะคะ ออก ออกเส้นนี้ไปเลยนะนี่รัตนะเขาก็จะออกตรงไปเลย ไม่ได้แวะที่ไหนนะคะ นี่ อันนี้ก็คือที่พักผู้โดยสารนะคะรอบเที่ยงนะคะ พักผู้โดยสาร ก็รอนะทุกคน รถตู้สุรินทร์ศรีสะเกษนะคะ ขาเข้านะคะ ชินเกียรติกำลังจะออกไปจากออกจากสถานีนะคะทุกคน รถตู้ ใช่รถสามไหมไม่ใช่ อืม ทุกคนทุกท่านเราก็เก็บบรรยากาศรถเข้าออกในบขสช่วง เที่ยงนะคะเอ้ย สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะ ก็ถึงเที่ยงสิบห้านาทีนะคะ เราก็ หวังอย่างยิ่งว่าทุกคนทุกท่านก็คงจะ ได้รับความรู้จากเราบ้าง ไม่มากก็น้อยนะคะหากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อนๆ เอฟ ซี ไว้นะที่นี้ด้วย ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องตะวันหันษาของเรานะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมี ช่องตะวันหันษาได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ